One, two, three. ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยดูโฆษณาเพื่อนสนับสนุนช่อง้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการดเน a t นะครับผมจะแปะรูปไว้นะครับแล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องที่อยู่ด้วยกันแบรนด์ก็ไปสนับสนุนได้นะครับแต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับขอบพระคุณนะครับ่า